สวัสดีค่ะพี่น้อง เด้อมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บนำกันเด้อจ้า
แกงเขียดน้อยเหยียดกิ่งนี้
อันนี้เหรอ เออ อันนี้อ่อมเขียดน้อยก็มีเด้อพี่น้อง นึ่งปลา
แกงเขียดน้อย
ซิมดู
โอ้ ใส่จุดเจอเลย
คือหนังไก่ท่านนี้เข้ามาจับเจอนะ
แต่ผักชียังครับหอม
หอมผักชีเข้ากันปานอย่างเลยเนาะ นั่ง
เขาว่ามันออกอยู่อันข้างหน้ายายดุนะ หน้าห้องนะ
เขียดน้อยฮะ
เออ อีโสมมันว่ามันแตกอ้ามันว่า
ไปแก่
อยู่หน้าเขาก็ยังมีในสวนยางยังมี
แก่แย่งแก่เอ้ย
มันว่าแตกอ้ามันว่า มันว่าหาอีโสมมันว่า
อยู่ห้วยหน้ามันเปื้อนละ
ย่างมีในสวนยางจะไปกวดเลย กวดใบยางสวนแปลงน้ำหด กลางคืนไปนั่ง
ต้องเก็บกันคนแก่แย่งเอาเลย
อีก อีก อีก
หน้ามึน หน้ามึน
สมัยนั้นก็ไปแก่แย่งเก็บ
แม่เกิ้ง มากรีดยางไปเก็บใส่ขวด
ที่ว่าตัวตัว
เอ้ย แต่พอจะมีเวลาเก็บ เพราะว่าแต่พอไปกิน <laughs> ต้องมา 4-5 ชั่วโมงอยู่แล้ว
เก็บได้เหรอ แก่แย่งปลา
นี่เขาไปเก็บ เก็บได้เเต็มขวดหนึ่ง
แก่แล้วจะมาเลือกเอานะ สวนเพื่อนทัศบันไปก้านตัว มาข้างห้องนะ
แบบนี้เนี่ยคือเห็นเก็บ คือได้เก็บ
เอาเสียวเลยวะ ห้องเลยวะ
ห้องมันพูดแล้วห้องนาเขาข้างนาเขา โซแค่นะ
แค่ มองตัวมันปลามันเรียกห้องห้วย ย่อมเลยห้วย
เอาตัวไปแกะ
เดี๋ยวนี้หญ้า หน้าแห้งหญ้าขึ้นแล้ว ไม่รู้อะไร
แต่ส่วนในน้ำห้วยนะ มันสิมีเลาะแคมบางขี้หมูแล้วเพราะมันมีน้ำ
มีเบิดเหมือนของมันก็ยังลงมาเอาเก็บอยู่ห้วย
เขียนหม้อ
เห็นยังบ่ได้
ได้อยู่ห้วยตัว โอ้ เดือนเมษา
พอดี
อันนั้น
จริงนะ
เรื่องว่าเดือนเมษาที่บ่ได้ให้ไถนา
ออกกำลังกายยังก็
ออกไหม เดือนเมษายังบ่ได้ไถนาจักทุ่ง ไถนาออกมื้อแลง
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ได้มีรถไถเนาะ
รถไถก็แจมให้เรา
เชื่อแล้วบ่
บ่ บ่เชื่อ มันแก่มาได้แก่ให้มื้อละพัน น้ำมันเติมอีก
ใจเราจะหารับจ้างบ่
ยามนี้ก็ได้วันวันแล้วนั่ง
โจกกับบักตาหลายนะ
กับโต้นั่น โต้หรือบ่นดบ่
มันจะไป มันจะไป แข็งไปเลย แข็งเลย แข็ง
ซดน้ำแซ่บๆ พี่น้อง
แข็งเข้าไปเลย
สดน้ำสดผักมันสดน้ำ น้ำไม่สด
ท้องเลย
เราตู้จะไปก็มันไปซื้อก็ซื้อน้ำมันอ่ะ เราโทรมาเจ้าเราโทรมา
โทรมาค่อยนะ
นี่มันปิ๊บของเจ้ามันมี
เอาน้ำมันให้เพิ่นแล้ว เอาน้ำมันเบนซิน เออ มาน้ำมันเบนซินกับพระเบสจะบ่มุนนะ
มา
มันกัดเด้อเนาะ
กัดเป็นปิดอยู่เนาะ มีอยู่
แล้วเลิกแล้วงานแล้วกับผู้ใดสิบูชาก็บูชาเลยเนาะ บูชามาใส่
ไว้ใต้อยู่
ไม่ให้หยัง
เอาน้ำมันหมื่นน้ำมันแสน
มันกัด
เอาน้ำมันหยัง มันเบนซินบ่เอามามันเด้พระเวทเจ้าบ่ได้แล้ววะกันวาง 2 เม็ดนี่นะ
ตายหมดอันนี้แล้ว หมื่นหนึ่งละ 2 กิโลละ
ชุดนี้นะปึ๊บไปแล้ว
นี่เดี๋ยวความเทศอยู่นะ
เห็นมาลายหมื่นมาลายเสียนเลย
มันปิดหนึ่งนะ มันการปิดหนึ่งแล้ว
ไปซื้อปลาดุกมาจักโลเพิ่นว่า เตรียมหม้อน้อยเด้อเพิ่นบอก เวลาเผาบ่ละเพิ่นว่า มันเสียท้องเสียใจนะ
ลาบหมูนี่ดีที่สุด
ยืนเบิ่งอยู่ เสือข้ามเมื่อวานมีแต่เฒ่า
เฒ่า มีแต่เฒ่า
เฒ่านั่นแหละ เฒ่าอีมัวมา
มีแต่เฒ่าอัน ห้วยแงะเนาะ เคยเกิน โอ้
พูดแล้วมาขายแต่เฒ่านี่เนาะ
จะลงสงครามเหรอ
บ่ ยืนเบิ่งอยู่
มันเป็นฝ้าอยู่เจ้
ลูกพี่ไปตัดไหม ตัดไหม
จักเห็นแต่ปลามันเลย
คือไปตัดไม้พุ่น
เขาขอบังนกว่ะ
ไปตัดไม้
นะทุ่ง
ตัดไม้อยู่ข้างล่างนะ
ไม้หยัง
ไม้ผู้ใด เพื่อซื้อ
เขาซื้อต่อ ตัวขายหมกวี วีขายต่อให้พวกนี้
มันบ่แล้วเหรอ มันบ่ครึ่ง
แล้วแล้ว
จะบอกว่าจะมาประกาศให้คนไปเอาฟืนนะ พอผมนึกว่าไปเอาแล้วไปฟืนบ่ได้อึดได้อยากมันเนาะ ก็ฟืนมา
เอาไหม มันทำมาเอารถมาก็เบิกเขาไป
เบิกไปเบิดเหรอ
ซื้อไปแลกคืน
ไปบ่จังเลย ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตัดก่อน
ฮะ มันเรายังบ่ขวด
ขวดแล้ว ตอนเขาแก้ไม้เขาเจ้าเอารถแมคโครเบิกเข้าไป เข้าใจบ่ เขาเฮ็ดทางสนุกแล้ว
ขายเขาหลานเลย ขายกับพี่
ไว้ มาเขาซื้อตัวพวกเขาแวะคอยขาย
ขายตะวีเหรอ ตะวีขายต่อ
บ่ได้ มาบ่ทันมาเอาสองคนเนาะ เบิดฟืนน่ะ
ตายยมเบิดไปพุ่นน่ะ เมื่อแก่แก่ไปพุ่น
ต้องไปปักคุณงก
เพื่อไปปักคุณงก เฮ็ดกระดุมมาได้แล้ว ห่วงกระดุม โอ้ กระดุมสองโลสามโล
เฮ็ดคนพร้อมบ่ ไปเฮ็ดเขาบอกม่วนมาเฮ็ดบ่
เราก็ไปในกลุ่มนี้แหละ
รับจ้างครับ
มันมีไข่ อีกไข่
เจ๊ที่บ้าน
เจ๊มาอ้า
อ่าเนี่ย
รออยู่
ปลาอย่างเงี้ยนะ
แกงหน่อไม้ส้ม แกงเขียดน้อย
เพื่อนเนี่ยเพื่อน
แซ่บๆ นึ่งปลาก็มี ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจคลิปต่อไปนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ